เฟรมนี้ดีต่อใจเบลล่า วิวชวิน ไม่ลงภาพคู่ก็รู้ว่ารักหวานมาก ข่าวความรักของคู่เบลล่ารานีกับวิวชวินยังคงน่ารักและอบอุ่นเช่นเคย เมื่อมีภาพของทั้งคู่ที่ได้ปรากฏตัวร่วมกับพี่ๆน้องๆคนสนิทในบรรยากาศสบายยะออกมาแม้ว่าทั้งสองจะไม่ค่อยลงรูปคู่แบบชัดๆบนโซเชียลมีเดียก็ตาม แต่เมื่อมีโมเมนต์แห่งความสุข และการอยู่ด้วยกันในที่สาธารณะอย่างนี้ก็ทำให้แฟนคลับรู้สึกปลื้มใจ เบลล่าเคยให้สัมภาษณ์ว่าการลงภาพคู่แบบเปิดเผยอาจจะทำให้เธอรู้สึกเขินและอยากเก็บไว้สำหรับวาระสำคัญสำคัญแต่ก็เห็นได้ชัดว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด และคอยพบเจอกันอย่างสม่ำเสมอซึ่งแฟนคลับที่คอยติดตามก็ยังคงรอคอยภาพคู่สวยๆของทั้งสองอย่างใจจดใจจ่อ ครั้งนี้ใน ไอ จี Story ของโจณัฐวัฒน์ตันตยานุสรณ์เจ้าของ เจ โอ เอส Banoffee ได้เป็นผู้จับภาพโมเมนต์หวานๆนี้เอาไว้ซึ่งเป็นภาพที่เบลล่าและวิวชวินยืนเคียงข้างกันในบรรยากาศแบบสบายๆเมื่อมาร่วมรับประทานอาหารกับคนสนิทโมเมนต์นี้แสดงให้เห็นถึงความรักและความอบอุ่นที่เบลล่าและวิวมีต่อกันอย่างชัดเจน เบลล่ารานีเกี่ยวก้อยหวานใจวิวชวินร่วมพบปะสังสรรค์กับพี่ๆคนสนิทหวานแบบเรียบง่ายจริงๆเป็นคู่รักที่แฟนคลับต่างอยากเห็นภาพคู่แบบชัดๆจะได้กรี๊ดดังๆสำหรับคู่ของนางเอกสาวเบลล่ารานีกับนักธุรกิจหนุ่มสุดหล่อวิวชวินทายาทแสนล้านเครือซีพีเพราะก่อนหน้านี้ได้เห็นภาพคู่แต่เป็นแบบภาพสะท้อนในกระจกซะเป็นส่วนใหญ่ทั้งจากอินสตาแกรมของเบลล่า และของวิวชวินเรียกว่าหากจะปล่อยพาพอคู่อาจมีเขินพระเธอเคยให้สัมภาษณ์ว่าภาพคู่ที่จะลงคงเป็นวาระต่างๆแต่จะให้ลงแบบตรงๆเธอบอกว่าทำตัวไม่ถูกมีเขินๆแฟนคลับเลยไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์ภาพคู่กันสักเท่าไหร่แต่ล่าสุดใน ไอ จี Story ของโจณัฐวัฒน์ตันตยานุสรณ์เจ้าของ เจ โอ เอส Banoffee พาร์ทเนอร์ธุรกิจของเบลล่าได้ลงภาพเฟรมแห่งรอยยิ้มเฟรมแห่งความสุขของแฟนๆเมื่อได้เห็นภาพคู่ของเบลล่ากับวิวชวินที่ยืนอยู่เคียงข้างกันในอิริยาบถแบบสบายๆมาร่วมรับประทานอาหารกับพี่ๆน้องๆคนสนิทเป็นอันว่าชัดเจนมากๆในเรื่องของความรักของเบลล่ารานีว่าที่สะใภ้แสนล้านตัวจริงแม้ไม่ลงรูปคู่แต่ก็รู้ว่าเจอกันทุกวันจริงๆ จบแล้วจ้าสวัสดีค่ะ